สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รอบทิศถิ่นไทยประจำวันพุธที่ 2 มีนาคม 2559 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสราะกล่าวเมธีฉิมจิ๋วครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้ไปเที่ยวที่จังหวัดตากไปสำรวจถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยเขาบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับและเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ชาวบ้านที่พบถ้ำนี้ก็ได้ตั้งชื่อว่าถ้ำผาขาวมรกตครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเขาตั้งชื่อว่าถ้ำผาขาวมรกตซึ่งอยู่กลางอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชหลังหมู่บ้าน ปูแป้หมู่ที่ 3 ตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่เองนะครับจากการสำรวจภายในก็พบว่ามีลักษณะเป็นโขดหินแหลมภายในถ้ำก็มีลักษณะเป็นห้องโถงสี่เหลี่ยมบรรจุคนได้ประมาณหลายพันคนเลยนะครับอากาศเขาบอกว่าถ่ายเทสะดวกมากๆเลยมีหินงอกหินย้อยจำนวนมากเมื่อถูกแสงไฟก็จะมีลักษณะคล้ายเพชรระยิบระยับประกายเต็มไปหมดเลยนะครับและบางจุดก็เป็นม่านย้อยสวยงามตระการตาจริงๆจึงเป็นที่มาที่ชาวบ้านเขาตั้งชื่อว่าถ้ำผาขาวมรกตนั่นเองนะครับทางด้านนายสมชัยหทัยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ลงพื้นที่ไปสำรวจด้วยท่านก็ได้กล่าวว่าถ้ำผาขาวมรกตมีความสวยงามมากๆเลยทางจังหวัดจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่และได้ประสานองค์การปกครองส่วนจังหวัดตากเพื่อและสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาพัฒนาให้มีรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะไปสำรวจถ้ำผาขาวมรกตสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมู่บ้านปูแป้และกลุ่มแกนนำเยาวชนบ้านปูแป้หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0828823196 ทางคณะกรรมการหมู่บ้านปูแป้พร้อมที่จะพาไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่งในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติได้ทุกวัน ในเวลาราชการนั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในรอบทิศถิ่นไทยครับ